สุดยอดเมนูการปั้นหุ่นคืออะไรโอ้โหนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามที่ได้รับมาเยอะมากเลยนะครับเพราะหลายคนอาจจะยังไม่รู้ครับว่าเฮ้ยคนปั้นหุ่นเขาทานอะไรยังไงแล้วมันต้องเป็นเมนูประมาณไหนที่จะทำให้เรามีหุ่นดีหุ่นเป๊ะหุ่นปังได้โอเคผมอยากจะบอกแบบนี้ครับว่าจริงๆอยากจะมาเคลียร์ความเข้าใจของทุกคนนะครับว่าเฮ้ยคนที่เขาหุ่นดีหุ่นเป๊ะหุ่นปังเขาไม่ได้กินอะไรพิเศษเลยนะครับเขาก็กินแบบคนปกตินี่แหละโอเคไหมครับก็คือกินเป็นแบบเนื้อสัตว์กับข้าวผักอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นเมนูประมาณนี้ไม่ได้มีอะไรวิลิศมาหราอย่างตอนแรกผมก็คิดเหมือนกันนะว่าเอ๊ะคนปั้นหุ่นเนี่ยเขาจะต้องกินอะไรแบบที่มันแบบเป็นเมนูเพื่อสุขภาพต้องเป็นของต้มเท่านั้นเป็นผักเป็นถั่วหรือหญ้าหวานอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่เลยครับพอผมได้มา train หรือว่ามาอยู่ในรูปของการปั้นหุ่นจริงๆอย่างเงี้ยครับผมได้เข้าใจแล้วแหละว่าเฮ้ยในแง่ของการปั้นหุ่นเนี่ยคือเราสามารถกินได้เกือบทุกอย่างนั่นแหละเพียงแต่เราต้องกินให้มันอยู่ในสัดส่วนและปริมาณที่เหมาะสมกับความต้องการของร่างกายเช่นโปรตีนเรากินถึงนะแป้งกับไขมันเราไม่เกินนะวิตามินแร่ธาตุเรามีกินด้วยนะหลักๆประมาณนี้เลยครับส่วนเมนูจะเป็นแบบไหนประมาณไหนก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรเลยครับสมมตินะสมมติเราเดินเข้าร้านอาหารตามสั่งเราสั่งอาหารมาจานหนึ่งนะครับอาหารมาจานหนึ่งเราก็แค่มานั่งดูครับว่าเฮ้ยปกติเนี่ยเรากินข้าวเยอะไปไหมถ้าเกิดว่าตักข้าวมานี่แทบจะแบบว่าโอ้โหพูนจานอยู่แล้วนั่นแหละข้าวเยอะเราก็หั่นข้าวออกหน่อยแล้วเราก็ดูเนื้อสัตว์ด้วยว่าเอ้ยเนื้อสัตว์เนี่ยสมมติมันมีน้อยมากเลยมันมีแค่เสี้ยวหนึ่งของจานเองแล้วก็เพิ่มเนื้อสัตว์เข้าไปหน่อยหรือถ้าไม่เพิ่มเนื้อสัตว์ก็อาจจะเพิ่มเป็นไข่หรือจะเพิ่มเป็นอะไรก็ได้นะครับที่มีโปรตีนเยอะๆหรือถ้าไม่งั้นก็คือถ้ามันเพิ่มอะไรไม่ได้จริงๆอ่ะก็ค่อยกินหาโปรตีนอะไรกินเสริมไปอะไรแบบนี้ก็ได้ครับไม่มีปัญหาแล้วถ้าเกิดว่าโอ้โหมีแค่ข้าวกับผักไม่ใช่มีแค่ข้าวกับเนื้อสัตว์ก็เติมผักไปหน่อยมันจะได้แบบครบเซตจะได้แบบครบหมดเลยทั้ง5หมู่แบบนี้เป็นต้นซึ่งมันก็ไม่ได้ยากโอเคไหมครับหรือถ้าจะให้ผมทำให้ง่ายกว่านี้นะอันนี้เป็นผังที่ผมเขียนไว้คร่าวๆนะครับอันนี้นะจะเป็นแบบ เขาเรียกว่า plate model นะครับอันนี้ผมจะทำไว้คร่าวๆนะผมจะเขียนว่า เป็นเหมือนกับเป็นสัดส่วนอาหารของการปั้นหุ่นอันนี้คร่าวๆนะครับก็คือที่เห็นกลมๆเนี่ยมันคือจานข้าวนะวิธีที่จะทำให้เราเช็คว่าเราได้รับสัดส่วนอาหารที่เหมาะสมไหมสมมตินะว่าจานข้าวมันมากลมๆแบบนี้ใช่ปะเราแบ่งครึ่งเลยครับครึ่งหนึ่งของจานเนี่ยควรเป็นเนื้อสัตว์หรือโปรตีนนะเราจะได้โปรตีนกันเยอะๆแล้วก็กินกันถึงสักทีนะครับส่วนอีกครึ่งของครึ่งเนี่ยก็แบ่งเป็นข้าวแล้วก็ผักไปได้เลยนะครับเราก็จะได้รับแป้งที่มันไม่เกินแล้วก็ได้วิตามินแร่ธาตุที่มันพอสมควรแบบนี้ถ้าเกิดว่าเรากินอยู่ในบริบทแบบนี้คุณรอดูได้เลยครับว่ารูปร่างของคุณมันจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีมากๆแต่อันนี้มันเป็นแค่คร่าวๆคุณก็ค่อยๆปรับค่อยๆเช็คแล้วก็ค่อยๆดูสัดส่วนที่มันเหมาะกับตัวคุณที่สำคัญก็คือกินอาหารดีอย่าลืมไปออกกำลังกายที่ตอบโจทย์ทำ weight training ทุกส่วนควบคู่กับการทำ cardio ด้วยคุณจะได้เห็นผลลัพธ์ที่ดีที่เป๊ะที่ปังกันสักทีถ้ายังไงลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ